สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี สู่ขู่สู่คน มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ ยี่สิบสาม เดือนมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผม มื้อนี้กับพาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัวโคมนะครับเนาะ งัวแม่ลูกครับผม ลูกเพิ่นออกสไตล์ เล่ๆนะครับเนาะ
ลูกแม่บอกว่ามันลูกผู้
นะครับงัวแม่ลูกลูกแม่เนาะครับเนาะงัวคมเนี่ย นี่นะครับเปิดไว้บ่หลายนะครับเด้องัวแม่ลูกคมนี่เนาะครับเนาะ ตัวแม่เพิ่นนี่ก็ นั่นนะครับมีเมือกติดดากอยู่นะครับเนาะมีเริ่มมีอาการติดสัดเลยนะครับเด้อ ตัวแม่เพิ่นเนาะครับเนาะ หัวนมครบถ้วนสมบูรณ์ดีครับผม บ่ขาดบ่เขินบ่เกินเนาะครับเนาะกีมีดำคอเข้าดำ เห็นงูกับเครื่องเรืองบดๆอะครับตัวแม่เพิ่น นี่แต่อยากไปหาหมูครับ ตัวลูกเพิ่นก็ได้ไปอีกแล้วครับบ้าน แม่ลูกคมนี่เปิดไว้เปิดไว้บ่หลายนะครับเด้อ หกหมื่นเจ็ดพันครับเนี่ย หกหมื่นเจ็ดพันแม่เพิ่นอยู่ที่ระดับความสูงอยู่ที่ประมาณร้อยสี่สิบบวกขึ้นไปนะครับเด้อ ร้อยสี่สิบบวกขึ้นไปได้อยู่เนาะครับเนาะ ตัวแม่เพิ่น ในราคาเปิดไว้กับแม่ลูกคมนี่กับหกหมื่นเจ็ดพันแม่เพิ่นพร้อมสิผสมนะครับเด้อ มีเมือกติดติดดากอยู่เพิ่นนะครับ เอาไปกับ ล้อบ่โดนก็ได้สมนะครับเนาะคันแนวนี่ คอเข้าดำ กีมิดำ คลิปใบหูดำ แล้วได้ก็เป็นงัวครบเครื่องเรื่องบดๆดีนะครับงัวแม่นี่ เพิ่งได้ลูกแรกนะครับเด้อ สำหรับคลิปมือนี้ฮั้วเฉ่าเย่าก็มีแต่งัวลูกแรกเนาะครับเนาะ มานำเสนอให้แฟนเพจแฟนคลับของฮั้วเฉ่าเย่า ได้พิจารณาเบิ่ง ขึ้นมาอยากได้ในด้านจัดส่งกับฟรีคือเก่าเลยครับผม คุณนะครับลำโตยาวดี แมวเพิ่นกัน เอาสมบามันได้กันแล้วครับนี่สมไทยพันธุ์ดีๆจักหน่อยเนาะครับเนาะ นี่เพิ่นสมเล่ไว้ครับผมแต่ว่าก็บ่เสียหายเนาะครับเนาะเป็นงัวคือเก่า คือเก่า งัวข่อยก็ยังเป็นงัวคือเก่านะครับ นี่นะครับเรื่องคอเรื่องทองคนหลายนะครับเนาะงัวแม่นี่ สำหรับแฟนเพจแฟนคลับอยาก เอาไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ได้กันนะครับเด้อ งัวสดๆอยู่นะครับเนาะเพิ่งได้ลูกแรกครับผม ลูกกับตัวแม่อีกต่างหาก ขึ้นมักอยากได้กับด้วนครับผมด่วนและด่วน แอนแอนแอนด่วนครับผม มาก่อนได้ก่อนคือเก่าครับ มาสายจังหน่อยมีผู้คนอื่นเอาไปก่อนก็ต้องถ่าย คลิปถัดไปเนาะครับเนาะนี่แหละครับเป็นตาเอาครับงัวแม่ลูกคมนี่ ราคาพอฟังครับ ราคาแสนมิตรภาพนะครับ นะครับเงินเพิ่นบวมๆขัดๆอยู่เพิ่นนะครับ ตัวลูกเพิ่นก็มีแต่ ไปเที่ยวเล่นเนาะครับเนาะไปหาหมู่ เปิดไว้ให้แฟนเพจแฟนครับพิจารณาแม่ลูกคมนี่แหละครับผมณเมื่อนี้เนาะครับเนาะพูดนะครับคอเขาเพิ่น กีบเล็บกีบเท้าเบิดเท่านั้นนะครับทางงาม งามดีครับผมกีบเล็บกีบเท้าเพิ่นเป็นงัวขอบเครื่องเรื่องบดบดอะครับ บางคนก็ว่าเออมีกำไรอยู่ขาบ่ล่ะเพิ่นว่านั่นแหละครับ ขาหน้าขาหลังมีทั้งคู่นะครับเด้อ เป็นงัวขอบเครื่องเรื่องบดบดอีกต่างหากเนาะครับเนาะ ความใหญ่ความยาวความสูงยังที่มีให้เห็นอีกหลายครับผม นี่ก็เพิ่งได้ลูกแรกเนาะครับเนาะ ลูกที่สองก็ถ่าสมเอาครับผม แม่เพิ่นก็เริ่มมีอาการติดสัดแล้วเนาะครับนี่ ขึ้นมักอยากได้ก็ด่วนและด่วน แน่นแน่นด่วนนะครับผม ส่วนมากงัวบิ๊กไซนี่ก็ติด ปีละลูกนะครับ นะครับหาห้องหาลูกตะวันครับ ขึ้นมาอยากได้โทรมาด่วนนะครับนะในนานจัดส่งกับฟรีคือเก่านะครับเนาะ ฮั้วเฉ่าเย่ารับส่งให้ฟรีคือเก่านะครับเนาะ คลิปนี้ก็จบไว้เท่านี้แหละครับผมขึ้นมาอยากได้ โทรมาด่วนครับผมมาก่อนได้ก่อน ในด่านจัดส่งกับฟรีตลอดกาลครับผม สำหรับฮั้วเฉ่าเย่านะครับเนาะในราคาที่เปิดไว้ให้นะครับเด้อ ส่งให้ฟรีครับผม คลิปนี้ก็จบไว้เท่านี้แหละครับผม สวัสดีครับ